นิทานอีสป หมาป่ากับนกกระสา หมาป่าตัวหนึ่ง สวบกินอาหารอย่างตะกละตะกราม จนกระดูกติดขวางคอหอยของมัน จะกลืนก็ไม่เข้า จะคายก็ไม่ออก แน่นอนว่ามันจะกินอะไรอย่างอื่นก็ไม่ได้ นั่นคือสถานการณ์สุดเลวร้ายสำหรับเจ้าหมาป่าจอมตะกะ ดังนั้นมันจึงรีบวิ่งแจ้นไปหานกกระสา มันมั่นใจว่าด้วยคอและจะงอยปากอันยาวของนกกระสา คงพอที่จะล้วงลงไปคีบกระดูกออกมาได้อย่างง่ายดาย ข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างงามเลยทีเดียว หมาป่าเอ่ยขึ้น หากเจ้าดึงกระดูกออกมาให้ข้าได้ คงจะพอจินตนาการได้ เจ้านกกระสาลำบากใจมาก กับการมุดหัวเข้าไปในคอหอยของหมาป่า แต่มันก็เป็นสัตว์ที่มีความละโมบโดยธรรมชาติ มันจึงทำตามที่เจ้าหมาป่าขอร้อง พอหมาป่ารู้สึกว่ากระดูกชิ้นนั้นหลุดออกมาแล้ว มันก็เดินจากไป แล้วรางวัลของข้าล่ะ เจ้านกกระสาร้องเรียกด้วยน้ำเสียงร้อนรน ว่าไงนะ เจ้าหมาป่าคำราม พร้อมกับเดินไปเดินมา เจ้ายังไม่ได้มันไปอีกหรือไง ยังไม่พออีกเหรอ ที่ข้าปล่อยให้เจ้ามุดหัวลงไปในปากของข้า โดยที่ข้าไม่งับคอของเจ้าเสียนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าคาดหวังผลตอบแทนจากการรับใช้คนพาล นิทานอีสป ชายคนหนึ่งกับนกแจ็คดอ ชายคนหนึ่งเดินเที่ยวเล่นในป่า ได้พบกับนกแจ็คดอตัวหนึ่ง จึงเก็บเอามันมาเลี้ยงที่บ้าน และได้เอาเชือกผูกไว้ที่ขาของมันข้างหนึ่ง และให้มันเป็นสัตว์เลี้ยงของเด็กๆ ซึ่งโดยปกติแล้ว มันไม่ชอบอยู่กับมนุษย์เลย พอได้ระยะหนึ่ง มันเริ่มเชื่องพอสมควรแล้ว เด็กๆต่างละเลย ไม่ค่อยสนใจมัน มันจึงลอบบินหนีไปบนท้องฟ้า มุ่งหน้ากลับไปยังบ้านของมัน พอใกล้ถึงบ้านของมัน ก็เริ่มบินต่ำลง ทันใดนั้น เชือกที่มัดติดอยู่กับขาของมันยังคงมีอยู่ เชือกจึงไปติดกับกิ่งไม้ มันพยายามดิ้นรนเท่าไร เชือกก็ยิ่งพันกิ่งไม้แน่นขึ้นทุกที มันจึงพูดกับตนเองว่า โธ่ ตัวข้านี้มันช่างน่าสงสารเสียจริงๆ อุตส่าห์รอดพ้นจากน้ำมือมนุษย์มาได้แล้ว แต่กลับต้องมาติดกิ่งไม้ไปไหนไม่ได้อีก มันก็ไม่ต่างอะไรจากการที่ติดอยู่กับมนุษย์เลยสักนิดเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หนีเสือปะจระเข้ คิดว่าหนีจากอันตรายพ้นแล้ว แต่กลับต้องโชคร้ายกว่าเดิม นิทานอีสป เฮอร์คิวลิสกับคนขับรถม้า ชาวนาขับรถม้าของเขาไปตามภูมิประเทศที่เป็นโคลนตม หลังฝนตกหนัก โคลนนั้นลึกมากจนฝูงม้าแทบจะลากสัมภาระไปไม่ไหว ในที่สุด มันก็หยุดนิ่ง เมื่อล้อข้างหนึ่งจมลงไปในหล่มโคลน ชาวนาปีนลงมาจากที่นั่ง และยืนอยู่ข้างๆรถม้าลาก เขาได้แต่มองดูโดยไม่พยายามแม้แต่จะออกแรงสักนิด เพื่อฉุดมันขึ้นมาจากหล่ม เท่าที่เขาทำคือบ่นด่าความอับโชคของตัวเอง และตะโกนร้องเรียกเฮอร์คิวลิสมาให้ช่วย ทันใดนั้น เฮอร์คิวลิสก็ปรากฏกายขึ้นจริงๆ และกล่าวว่า จงเอาบ่าของเจ้า สอดไว้ใต้ล้อรถ และกระตุ้นม้าของเจ้าสิเพื่อนเอ๋ย เจ้าคิดหรือว่าการแค่มองดูแล้วร้องคร่ำครวญ เจ้าจะเคลื่อนย้ายรถม้าได้ เฮอร์คิวลิสไม่ช่วยเจ้าหรอก ถ้าเจ้าไม่พยายามช่วยเหลือตัวเองเสียก่อน เมื่อชาวนาสอดบ่าเข้าไปใต้ล้อรถ และกระตุ้นม้าของเขา รถม้าก็ขยับไปข้างหน้าได้ทันที ไม่ช้าชาวนาก็ขับรถไปตามทางอย่างสบายอกสบายใจ พร้อมกับได้บทเรียนที่ยอดเยี่ยมมาหนึ่งบท นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การช่วยเหลือที่ดีที่สุด คือการช่วยเหลือตนเอง สวรรค์จะช่วยคนที่ช่วยตนเองก่อนเสมอ นิทานอีสป แมวผูกกระพรวน กาลครั้งหนึ่ง บรรดาหนูทั้งหลาย เรียกประชุมเพื่อหารือแผนการ ที่จะปลดตัวเองจากศัตรูตัวฉกาจของพวกมัน นั่นคือเจ้าแมวเหมียว อย่างน้อยที่สุด พวกมันก็อยากรู้ว่าเมื่อไรแมวจะมา พวกมันจะได้มีเวลาหนีทัน จริงๆแล้วคือต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะพวกมันอยู่ภายใต้ความหวาดผวากรงเล็บแมวมาช้านาน จนแทบไม่กล้าเสนอหน้าโผล่ออกมาจากรูเลยตลอดทั้งวันทั้งคืน แผนการมากมายถูกยกขึ้นมาปรึกษาหารือกัน แต่ไม่มีแผนการใดดีพอเลยสักแผนการเดียว ท้ายที่สุด เจ้าหนูน้อยตัวหนึ่งก็ลุกขึ้นยืนและพูดว่า ข้ามีแผนที่ง่ายมาก แต่รับรองว่าต้องประสบผลสำเร็จแน่นอน ทั้งหมดที่เราต้องทำก็แค่หากระพรวนไปผูกไว้ที่คอแมว เมื่อใดก็ตามที่เราได้ยินเสียงกระพรวนนั้น เราก็จะรู้ทันทีว่าศัตรูของเรากำลังจะมา หนูทุกตัวรู้สึกประหลาดใจมาก ที่พวกมันไม่ได้คิดถึงแผนนี้มาก่อนหน้านี้ ทว่าขณะนั้นกำลังปลื้มปีติกับโชคดีของพวกมันอยู่นั่นเอง หนูชราตัวหนึ่งก็ยืนขึ้นและเอ่ยว่า ข้าคงต้องบอกว่าแผนของเจ้าหนูน้อยนั้นยอดเยี่ยมมาก แต่ข้าขอถามสักคำหนึ่งเถิด ใครจะเป็นผู้เอากระพรวนไปผูกคอแมว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การพูดว่าจะทำบางสิ่งบางอย่างนั้นง่าย แต่จะทำได้จริงหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง นิทานอีสป แมวกับสิงโต แมวเดินเล่นอยู่ในป่า ได้พบเจอสิงโตนอนเจ็บอยู่ จึงช่วยสิงโตทำแผล และคอยดูแลหาเหยื่อให้สิงโตกิน เมื่อสิงโตเริ่มหาย ก็อยากจะตะครุบแมวกินเป็นอาหาร แมวจึงพูดว่า นี่ข้าช่วยชีวิตเจ้า แต่เจ้ากลับมาทำร้ายข้าอีกหรือ ก็เจ้าอยากมาช่วยข้าเองนี่นา ข้าไม่ยอมละเว้นเหยื่อที่อยู่ตรงหน้าของข้าหรอก พอสิงโตพูดจบ ก็ขย้ำแมวกินสมใจ สิงโตไม่รู้สึกละอายใจเลยสักนิด เมื่อกินผู้ที่ช่วยชีวิตของตนเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าไว้ใจผู้ร้ายเด็ดขาด เพราะเราอาจจะกลายเป็นเหยื่อของมันทุกเวลา